เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะต้อง ค่ะ เสียบเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ พบกันกับ Real Rider Kit อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเรามีไอเทมสุดน่ารักนะคะ กับนี่เลยจักรยาน Baby Go โฟร์ in วัน ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับการใช้งานได้ถึง สี่ แบบค่ะ Baby Go โฟร์ in วัน นะคะ ออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา และสีสันสดใสค่ะ สีนะคะมีทั้งหมด สอง สีค่ะ มีสีเขียวและสีเหลืองค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะทำจากวัสดุที่แข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ เบาะกว้างและนุ่มสบาย มีที่วางเท้าและมีที่จับสำหรับพ่อแม่ค่ะ ช่วยให้สามารถพาเด็กๆเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับการใช้งานได้ สี่ แบบ เหมาะสำหรับช่วงวัยของน้องๆค่ะ หนึ่ง โหมดรถเข็นเด็กสำหรับเด็กเล็กที่ยังทรงตัวไม่ได้ พ่อแม่สามารถจับพาเดินได้สะดวก สอง โหมดสามล้อพร้อมที่วางเท้าให้เด็กๆนั่งสบาย โดยยังมีพ่อแม่ช่วยบังคับ สาม โหมดสามล้อปั่นเอง พอเด็กเริ่มโตขึ้นให้ฝึกปั่นเองได้ค่ะ สี่ โหมดจักรยานสองล้อสำหรับเด็กที่เริ่มทรงตัวได้ดี สามารถฝึกขี่จักรยานสองล้อแบบจริงจังได้ค่ะ คุ้มมากๆค่ะ ซื้อครั้งเดียวสามารถใช้ได้นานหลายปี แน่นอนว่าของใช้สำหรับเด็กสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยค่ะ Baby Go โฟร์ in วัน นะคะ มีคุณสมบัติที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่วางใจได้ค่ะ ระบบเบรกที่ควบคุมง่ายใช้งานได้ดีค่ะ ตัวจักรยานนะคะ มีโครงสร้างที่แข็งแรงไม่โคลงเคลงง่ายค่ะ มือจับหุ้มยางกันลื่นเด็กๆสามารถจับได้ถนัดมือค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาลองไซส์และเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์จะตั้งอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น สาม ตรงข้ามประตู เจ็ด ค่ะ สาขารามคำแหงจะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อม อยู่ติดกับโชว์รูมเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ